ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ลาวพัฒนาก็ได้ ออก เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับเนาะ มาเบิ่งเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ของพ่อใจดีเนาะพี่น้องเนาะ ว่า แนวทางเจ็ดสำนัก มีไผเข่าไผหลุดแน่พี่น้องนะครับ มีไผเข่าไผหลุดพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปติดตามไปรับชมกันพี่น้องนะครับ วันที่เก้าเนาะ วันที่เก้าพี่น้องเดี๋ยวใส่วันที่สักหน่อยหนึ่งเก้า ต่อคอพี่น้องนะครับ หกเจ็ดนะครับ ลาวพัฒนาพี่น้อง ลาวพัฒนา ออกพี่น้อง ออกเนาะ หกหกแปด หก หกแปด สี่ สามห้า พี่น้องนะครับ เลขบนสี่สามห้าพี่น้องนะครับ เลขล่างแปดสี่พี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางลาวพัฒนาออกเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย พี่น้องครับ มาเบิง เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ของช่องพ่อใจดีมีไผหลุดมีไผเข่าพี่น้องนะครับ มาเบิงพี่น้องชุดฟันธงสรุปโค้งสุดท้ายเดินดีสี่เจ็ดเก้าพี่น้อง กันสี่เก้า เก้าสี่ออกแปดสี่พี่น้องบ่เป็นหยัง บ่เสียหายพี่น้องนะครับ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ออกสี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ออกสี่แปดแปดสี่ กันหน้ากันหลังแล้วพี่น้องแปดก็ยังมาแทรกอยู่พี่น้อง ถ้าแปดบ่มาแปดเป็นเจ็ดแปดเป็นเก้าพี่น้องจังไดก็ต้องเข้าแน่นอนพี่น้องก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าสูตรนี้เดินดีพี่น้องนะครับสูตรนี้ยังเดินดีเหมือนเดิมพี่น้องสำหรับพ่อใจดีเนาะ อ่ะต่อมาพี่น้อง ต่อมาพี่น้องมาเบิ่ง ฟันคงโค้งสุดท้ายสรุปแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้องนะครับ พ่อใจดีฟันธงไปที่เจ็ดพี่น้องหลุด พี่น้องปูทองหลุดพี่น้องฟันธงไปที่เจ็ดจับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ปูมงคลพี่น้องแต่ว่าปูมงคลเด้อพี่น้องเด้อ ปูมงคลเพิ่นยังมีสี่ติดมาอยู่เด้อนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวค่อยสิไปพิจารณากัน ปูอุดรฟันธงไปที่สี่พี่น้องจับคู่สี่ศูนย์ ปูสี่หนึ่งฟันธงไปที่ห้าจับคู่ห้าสี่ ปู่สอนฟันธงไปที่เก้าจับคู่เก้าหนึ่งเจ๊อ้อยฟันธงไปที่สี่จับคู่ เจ็ดสี่พี่น้องไปเบิ้งกันพี่น้องนะครับ มีไผแน่ที่ว่าเข่าพี่น้องนะครับเนาะจับคู่อ่าฟันธงเข้าแล้วปู่อุดรฟันธงปู่สี่หนึ่งเข้าแล้วนี่กับเจ๊อ้อยเนี่ยเอา พี่น้องนะครับ เขาสามสำนักสามอาจารย์พี่น้องแต่ว่ามีอาจารย์หนึ่งพี่น้อง นะครับงวดที่แล้วเพิ่นก็บ่สร้างความผิดหวังงวดที่แล้วเพิ่นก็มาเป็นอันดับหนึ่งเลยพี่น้องนะครับมาเบิ่งงวดนี้พี่น้องนะครับพ่อใจดีหลุดพี่น้องนะครับพ่อใจดีหกกับเจ็ดพี่น้องหกมาอยู่ทางหน้าเบิดเลยนะครับ เจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดห้า พี่น้องเจ็ดเก้า หกสามหกห้าเออหกสี่หกห้าหกเจ็ดหกเก้าหลุดพี่น้องนะครับถือว่าหลุดเนาะ อ่าปูทองปูทองก็ตามมาติดติดหลุดคือกันพี่น้องปูทองหลุดบ่ไปหยัง ตามต่อได้พี่น้องหลุดเนาะ ปูมงคลพี่น้องอ่ะปูมงคล ปูมงคล วิ่งบนล่างสี่กับเจ็ดฟันธงไปที่สี่เจ็ดออกสี่แปดแปดสี่พี่น้องแต่ว่าสี่เพิ่นก็ยังมาอยู่เลยพี่น้องเด้อสี่เพิ่นก็ยังมาอยู่เนาะแสดงว่าบ่ธรรมดาพี่น้องนะครับไม่ธรรมดาพี่น้องนะครับสำหรับปู่มงคลยังมี ดีกรีแชมป์อยู่เนาะ ต่อมาพี่น้องปู่อุดรพี่น้องครับผม ปู่อุดรพี่น้องวิ่งบนล่างสี่กับห้ามาตัววิ่งทั้งตัวบนตัวล่างเลยนะครับมาทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องนะครับ มาทั้งบนทั้งล่าง นะครับ จับคู่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม แนวทางออกสามห้าห้าสามพี่น้อง เป็นยังไง ปู่อุดรพี่น้องนะครับ ไผ มีน้ำใจน้ำชากาแฟพี่น้องนะครับน้ำชากาแฟเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเนาะ นะครับ หนึ่งห้าสี่สามเจ็ดหกศูนย์เก้าเจ็ดสี่กสิกรไทยเด้อ นะพี่น้องนะครับค่าน้ำชากาแฟค่า เน็ตค่าหมึกค่าปากกาพี่น้องเอา ขอขอบคุณพี่ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่โชคดีโชคมัน นะครับเนาะมาเบิงพระเอกตัวจริงพี่น้องนะครับ โอ้ยพี่น้อง บ่อยากพากหลายพี่น้องมาทั้งบนทั้งล่าง มาทั้งวิ่งล่างวิ่งบนพี่น้องนะครับ สำหรับปูสี่หนึ่งงวดที่แล้วก็ศูนย์สี่ตรงตรงพี่น้องนะครับงวดนี้ดันมาบนมาล่างพี่น้องนะครับพี่น้องว่าจังไดพี่น้องนะครับ เสียให้โชคให้หมานเพิ่นแบบใดพี่น้อง นะครับน้ำซากาแฟเพิ่นสิบ่มีบ่พี่น้อง ที่ติดตามปูสี่หนึ่งพี่น้องเก้าตุลาสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปูสี่หนึ่งวิ่งบนล่างห้ากับแปดพี่น้องจับคู่ห้าสามแต่มาฟันท่งหาสี่พี่น้องแต่ว่ามาออกห้าสามพี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้อง สุดติงกระดิ่งแมวบ่พี่น้องนะครับ ห้าหกห้าเจ็ดจับคู่แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่มาออกแปดสี่สี่แปดอีกพี่น้องแปดสี่ตรงๆบ่ต้องกลับเลยเลขล่างนี่พี่น้องนะครับสำหรับปู่สี่หนึ่งพี่น้องนะครับเอาผู้ใดพี่น้อง นะครับ ที่มีน้ำจิตน้ำใจอันงดงามพี่น้องนะครับ ที่สิ ให้โชคให้หมันพี่น้องนะครับผู้ใดโชคหมันแล้วก็อย่าลืม นำชากาแฟพี่น้องนะครับค่าสมุดหมึกปากกาค่าเน็ตพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลาพี่น้องผู้ใดเป็นแฟนคลับแฟนช่องของปูสี่หนึ่งพี่น้องมาทั้งบนทั้งล่างเลยห้าสามกับแปดสี่พี่น้องนะครับตรงตรงพี่น้องอ่าพี่น้องขาดบ่ได้คือนางเอกตัวจริงพี่น้องนางเอกตัวจริงเด้ ปูสอนนี่ก็หลุดพี่น้องนะครับ เอาพี่น้อง มาเบิ่งปูสอนครับพี่น้องปูสอนนี่ก็หลุดได้พี่น้องหลุดคักๆเลยล่ะพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนางเอกตัวจริงเพิ่นสิ ว่าถ้าว่าเขางวดนี้เพิ่นก็สิขอลาพักจาก สาม สี่ งวดพี่น้องนะครับ บัดนี้พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดงวดที่แล้วได้ลงคลิปไว้แล้วว่าถ้าว่าเขางวดนี้เนาะเพิ่นเสียใจตั้งแต่งวดแล้วนี่ มางวดนี้บ่เฮ็ดให้พี่ให้น้องผิดหวังพี่น้อง นะครับ บ่เฮ็ดให้พี่ให้น้องผิดหวังเลยพี่น้อง สี่แปดแปดสี่ตรงตรงพี่น้องเป็นจังได พี่น้อง สี่แปดแปดสี่เป็นจังไดพี่น้องวิ่นทั้งบนทั้งล่างเลย พี่น้องเบิ่งดู ที่แรกเพิ่นสิเศร้าเลยพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นพี่น้องเอาค่าขนมหลานเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งห้าสี่สามเจ็ดหกศูนย์เก้าเจ็ดสี่พี่น้องของเจ๊อ้อยเด้อ นะพี่น้องเอา ถ้าผู้ใดมีน้ำจิตน้ำใจอันงดงามพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ไผ เอฟ ซี มันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องพ่อใจดีกะมีความสุขแล้วที่สามารถเฮ็ดให้พี่ให้น้องมีความสุขได้ มีโชคมีชัยโชคดีโชคหมานกันพี่น้องนะครับ พ่อใจดีก็ ดีใจ เนาะพี่น้องเนาะมีความสุข เห็นพี่น้องได้โห่ได้เฮวได้ชัยโยกันพี่น้อง เอาพี่น้องหลังคุยกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดี อยู่ดีมีแห้ง สู่ผู้สู่คนพี่น้องความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่าให้มีพี่น้องอ่าผู้ใดโชคได้โชคหมานจังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ หมายเลขบัญชีตามเบอร์ที่ลงไว้ให้พี่น้องนะครับเนาะ นำใจอันงดงาม น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลาพี่น้องนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะพี่น้องสำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ